ครับสวัสดีพี่น้องนะครับพ่อกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับเด้อนะครับอยู่ วัดธรรมคู่หาสวรรค์อีกแล้วนะครับเอามากับท่านคณะท่านนายกครับ เอาได้ลูกได้เดี๋ยวจะไปถ่ายลง YouTube ให้เบิ่งอีก <laughs> นะครับ เอาบรรยากาศนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดมานะครับเอาทีมคณะท่านนายกนะครับธวัชบุรีนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ เอาบรรยากาศเต็มๆ <laughs> เอาครับนี่นายกคุณก็ไปนะครับบรรยากาศนะครับเด้อนะครับ นายกลีมาตัวนะครับ บรรยากาศนะครับเอาจัดคิวจัดสากกันนะครับ อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศนะครับ ของกำลังจะนะครับ เอาจัดทีมนะครับ อันนี้คณะอบตและองค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรีนะครับเอาเพิ่นมานะครับ เอากำลังมาสักรูปถ่ายรูปกันนะครับ เอานะครับเข้าไปนะครับ เอาบรรยากาศนะครับของทีมงานนะครับ เอาในวัดธรรมคู่หาสวรรค์นะพี่น้องนะครับ บัตรธรรมคู่หาสวรรค์ นะครับ เอาทีมงานของท่านนายกนะครับ นายกนะครับ เตรียมยิ้มไว้เนี่ยล่ะ นะครับ อันนี้บรรยากาศกำลังถ่ายรูปรวมนะครับพี่น้องเนาะนะครับ เอาถ่ายรูปรวมของท่าน นายกกับ โรงเรียนผู้สูงอายุของบ้าน นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรีนะครับโดยการนำของทีมงานหัวหน้าสายนะครับ โครงการองค์ลงแกนนำสุขภาพโรงเรียนผู้สูงอายุธวัชบุรีนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเอาน่าศึกษาดูงานกันนะครับ เอาเพียงว่าขอบคุณมากๆครับ นะครับขอบคุณมากๆการสลายม็อบนะครับ นะครับ ครับอันนี้บรรยากาศสลายม็อบนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เอานะครับ บรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศนี่ท่านนายกนะครับนายกกับลูกสาวนะครับ นะครับเพิ่นเอาเอาเสบียงน้ำส่งนะครับ ท่านนายกเอาเสบียงน้ำส้มพี่น้องกันนะครับ เขาได้รับการนะครับจากทีมงานของเกษดาพรนะครับกับโรงงานของ ท่าน ผมสจสทสุวิทย์นะครับ ครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับเอาขึ้นรถ ต่อไปก็ส่งไปกินข้าวนะครับอยู่ ด้านล่างนะครับด้านล่างของ โขงเจียมนะครับอยู่ริมโขงนะครับท่าเรือนะครับ อ่านั่น ท่านแม่รัดนะครับบรรยากาศนะครับ สลับเป่า เอาลูกชายหนุ่มร้อยเอ็ด <laughs> ครับเอาขึ้นรถเด้อ เอาบรรยากาศนะครับรถ เอามาทางพี่วันนี้มาหาหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับเด้อนะครับ เอาบรรยากาศกันนะครับ ถ่ายกัน นะครับ อันนี้ก็ทีมแกนนำหัวหน้าเพิ่นนะครับ หัวหน้าสายหัวหน้าทีมนะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับหัวหน้าดีใจเหรอตี <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ